สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคำทำนายของดวงชะตานะคะ ของทั้งสองท่านที่กำลังเป็นคู่แข่งขันกันในสนามเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นี้ค่ะ ท่านแรกคือโดนัลด์ทรัมป์เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2489 ดวงของท่านโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยท่านเป็นคนที่มีวาสนาสูงมาก โดยเฉพาะในด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ ทำและผ่านอุปสรรคไปได้อย่างไม่มีปัญหา ท่านเป็นคนที่มีเพื่อนมากมายเลยนะคะ และเพื่อนของท่านเนี่ยจะช่วยเหลือสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่ เพื่อนของท่านเนี่ยจะทำให้ท่านมีความสุขมากๆ ก็คือทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะ ทรัพย์สินเงินทองของท่านเนี่ยจะได้มาจากสองทาง ทางแรกก็คือได้มาจากคู่ครองของท่าน ทางที่สองก็คือได้มาจากงานของท่าน ท่านเป็นคนที่มีโชคลาภก็คือมีลาภยศ โดยมีญาติของท่านเป็นผู้สนับสนุนอย่างเต็มกำลัง และท่านจะได้รับโชคลาภอย่างมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ ก็คืออย่างสูงสุด ท่านเป็นคนที่มีบริวารไม่ดีนะคะ ไม่ดีเลย บริวารเนี่ยจะนำปัญหาและความเครียดมาให้กับท่านอย่างมากเลยค่ะ จนทำให้บางครั้งเนี่ยท่านอาจจะป่วยได้เลยนะคะ ท่านเป็นคนที่มีความเครียดเป็นพื้นฐาน อารมณ์เสียง่าย จนทำให้ชีวิตของท่านไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ อันนี้คือพื้นฐานดวงของท่าน เรามาดูช่วงตอนนี้ก็คือช่วงตอนนี้ท่านอายุ 75 ปีนะคะ ระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ถึง 14 มิถุนายน 2564 ช่วงนี้เนี่ยท่านจะมีเพื่อนช่วยสนับสนุนและช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่ และท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในสิ่งที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งจะทำให้ท่านมีความสุขสมหวัง ได้เลยค่ะ ซึ่งจากคำทำนายในช่วงอายุ 75 ปีนี้นะคะ ตามดวงของท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสนามเลือกตั้งครั้งเนี้ยท่านมีโอกาสสูงมากที่จะชนะในสนามเลือกตั้ง อันนี้คือดวงของท่านโดนัลด์ทรัมป์นะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านโจไบเดน เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2485 ดวงของท่านโจไบเดนเนี่ยท่านเป็นคนที่มีอุปสรรคในการทำงานค่อนข้างสูงมาก งานของท่านจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องใช้ความพยายามและการฟันฝ่าปัญหานั้นอย่างมากๆเลย แต่ท่านจะมีตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่งหรือลาภยศทางด้านการงาน โดยมีญาติๆเป็นผู้สนับสนุนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยท่านจะมีปัญหากับญาติพี่น้อง ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยมีความเครียดได้อย่างมากเหมือนกัน ท่านเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทอง อันนี้รวยโดยพื้นฐานเลยนะคะ ซึ่งทำให้ท่านมีความสุขสบายได้อย่างมาก เพื่อนและคู่ครองของท่านเนี่ยจะช่วยเหลือสนับสนุนให้ท่านประสบความสำเร็จได้อย่างสูงสุดเหมือนกัน แต่ท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ค่ะ เรามาดูกันช่วงอายุของท่านก็คือตอนนี้ท่านอายุ 78 ปีนะคะ ระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายน 2562 ถึง 20 พฤศจิกายน 2563 ท่านจะมีปัญหา และช่วงอายุช่วงนี้ท่านจะมีปัญหาและความขัดแย้งต่างๆกับญาติพี่น้องอย่างมาก จนทำให้ท่านมีความเครียดสูงมาก อันนี้คือดวงที่ท่านตอนช่วงที่ท่านอายุ 78 ปี ซึ่งจากดวงของท่านในปีนี้นะคะ ตามคำทำนายแล้วเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะชนะในสนามเลือกตั้งเนี่ยน้อยมาก น้อยกว่าท่านโดนัลด์ทรัมป์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำทำนายตามดวงชะตานะคะ จากที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเป็นคำทำนายดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดของทั้งสองท่านนะคะ คำทำนายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 ที่จะถึงนี้ ซึ่งผลจะเป็นยังไงตามคำทำนายหรือไม่นะคะ ก็เรามาลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายในส่วนของพื้นฐานดวงชะตานะคะ ของท่านโดนัลด์ทรัมป์และท่านโจไบเดนไว้ เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ